You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตัวติดกันไปซะ เสร็จข้าละ ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
แตก
สวยขอโทษด้วย
ไม่นะ ไม่เพื่อการสื่อสารก่อน ไม่นะ carry เรากำลังขึ้นไปอึดใจไว้
An enemy has been defeated.
อึดใจไว้
An ally has been defeated.
ใจไว้
ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
สวย เธออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอมอย่าเพิ่งอม โหเอ้ย โหเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
An ally has been
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่มันบ้าไปแล้ว
defeated.
อมฉันจะเสียหลักหมดเลยอ่ะเธออย่าอมฉันสิ
Dragon and Slayer have appeared.
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
An ally has been defeated.
วนอยู่เพลงเดิมๆเนี่ย
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โจมตีเต็มกำลัง
Dragon has been defeated.
โอ้โห
Enemy ultimate.
โอ้โห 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 โอ้โห
Shut down.
ลุยเลย
โดนแก๊กหลอกแล้ว
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะหนาว
An ally has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
เอาชิปโอ้โหมาทั้งตระกูล
An ally has been defeated.
เกิน โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
การรักษา หุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ระวังนะมันไปเติมคนนึงอ่ะมันจะกลายเป็นสามคนนะข้างบนอ่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been
มันจะเข้าสู่ดาวอาถรรพ์แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเรา
defeated.
อาหารของข้าซะ
ถูกโจมตี
ตัวติดกันไปซะ
ระวังมันไอ้นี่นะปล่อยหัวใจป้อมล่างแหกอะ
เสร็จข้าละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
ป้อมเลนมังกรของเรา
เดี๋ยวรอข้าซ้อมก่อน
มีคนอยู่ข้างใน
ถูกโจมตี
แล้วพวกเจ้าจะหนาว
Tower has been destroyed.
อีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห
Ally has been defeated.
พอมัน
You have defeated
ตาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
an enemy.
<laughs> หิวเกินหิวเกินไงชนีคะทำไมหายใจตัวสั่นอีกแล้วออกตัดเลือดเลยดีวะหนาวหรือเปล่าเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องแบ่งผ้าฉันให้ซิลินห่มเหรอเธอหนาวใช่ไหมคนละครึ่ง
Nice assisting.
รวมตัว ถอย
ตายซะเถอะ ชาร์จเต็มแล้ว ตัวติดกันไปซะ
ว้าย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ฮ่า
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
รวมตัว
Slayer has been defeated.
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
Your team has destroyed a tower.
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
บูบู มันมีคนอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี Dark Slayer
กระสุนฉันเข้าเป้า
ว้ายดึงโดนเฉย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหขอบคุณค่ะ
หลบไป
ตาย
โจมตี
สวยงาม
Ultimate! An ally has been defeated.
มันดึงเป็นว่าเล่นเลยอะ
Double kill! Triple kill!
โหวันเดอร์เขามาเกินอะรอบเนี้ย
ตายซะเถอะ ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
Dark Slayer has been defeated.
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ช่วยด้วย
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
วีล่าอยู่ข้างหลังอ่ะ เต็มเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ
ตัวติดกันไปซะ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ไปก่อนไหม พอเหรอ เอ้ย
ถอย
เกือบละเกือบละ
กำลังไป กำลังไป
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะหนาว
Holy Dragon has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เมื่อกี้ข้าอมอะไรเข้าไปวะ
Shut down.
คุณก็ซิกแซกเกินอ่ะ <laughs> ซิกแซกเกินไง
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
ไม่มีเบสแล้ว เราต้องอย่าเปรี้ยว ว่ะ
ถอย
โอ้ยก้าวจะตายก้าวจะ
An ally has been
ตาย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โจมตีเต็มกำลัง
โจมตี
ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กู
รวมตัว
หายไปแล้ว
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะหนาว
Dark Slayer has been defeated.
ข้าอมอะไรเข้าไปวะ ลุยเลย ตัวติดมันไปซะ
An enemy has been defeated.
ตัวติดมันไป
An ally has been defeated. Onslaught.
I long for the snow on Dream Mountain and the reunion.
Shut down.
My master.
An ally has been defeated.
นี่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 
Enemy double kill.
ตายหมด
Enemy triple kill. Ace.
หลีกไป
Infinite Slayer has appeared.
รวมตัว
Prepare for the final battle.
ขอพิมพ์หน่อย อยากมีส่วนร่วม
เสร็จข้าละ เสร็จข้าละ
ถ้าเราแพ้นี่มันไอ้นี่เราแน่เลยอ่ะ
Defeated.
ข้าอมอะไร
Your tower has been destroyed.
<laughs> มันพิมพ์ด่าเราแน่เลยอ่ะ ชัวร์ป้าบ เพื่อนเราไปนู่นแล้วอ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
Your team has destroyed a tower.
ลุยเลย
Shut down.
โจมตี
Double kill. Triple kill.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Enemy onslaught.
เบสคือแบบคมจัด
Quad kill. Ace.
เฮ้ยชนะอีกแล้วอ่ะ อารมณ์ดีจริงๆวันนี้
Victory.
ขอบคุณนะคะ ปัดข้างบ้าง เดี๋ยวคนเบื่อขี้หน้า